สำหรับคนที่จองแล้วเรายัง protect ราคาให้ครับ ราคาที่ปรับไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นราคานี้ไปตลอดครับผลตอบรับที่ลูกค้าใช้แล้วเนี่ยบอกต่อทำให้แบรนด์ ฟอร์ดเนี่ย strong ขึ้น การ launch ประสบความสำเร็จทำให้ธุรกิจ ฟอร์ดเนี่ยค่อนข้างมีกำไร หลังจากที่เราเปิดตัว Next Gen เนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้นระดับ 2 เท่าครึ่งนะครับ Ford Motor Company เนี่ยเรามีความเป็นผู้นำในแง่ของเป็น EV ของ Pickup มีความพร้อมสำหรับในเมืองไทยเนี่ยเราก็ดูเรื่องของ Demand กับ Supply Ford Study ความเป็นไปได้นะครับถ้าเรามีโอกาสเราก็จะดูว่า Timing ไหน Product ไหนที่เหมาะสม ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าต้นทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ material cost freight cost ทุกอย่างเนี่ยมันมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับขณะที่คู่แข่งในตลาดหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยก็มีการปรับราคาตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ขณะที่ Ford เองเนี่ยเราเปิดตัวสินค้าใหม่ เราได้รับยอดจองที่ตอบรับที่ดี เราก็เลยมองว่าเราต้องการที่จะส่งในราคาที่ลูกค้าจองตั้งแต่ต้น แล้วก็ส่งให้กับลูกค้าให้ได้ให้หมดภายในปีที่ผ่านมานะครับงั้นปีนี้เนี่ยผมเชื่อว่าการปรับราคาที่ Ford ปรับแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะแข่งขันได้ในตลาด จริงๆ Ranger ต้องบอกว่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับแล้วส่วน Everest เนี่ยเฉลี่ยประมาณ 20,000 บาท Raptor เนี่ย50,000 บาทครับจากราคาที่ปรับไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นราคานี้ไปตลอดครับในปีนี้ทั้งปี เราประสบความสำเร็จในการ launch ตัว Next Gen Ranger กับ Everest นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วง 2-3 ปีถึง 5 ปีเนี่ยเราต้องทำให้ Business ของ Ford Thailand เนี่ยเติบโตมาจากตัว Product ที่ดีนะครับ รักษาโมเมนตัมในการ launch ได้นะครับ มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะครับ มีdealer ที่ strong รวมถึงหา opportunity เติมแต่งในเรื่องของ segment อื่นๆ ที่จะทำให้ยอดขายของทาง Ford เนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่อง ที่เราโฟกัส customer experience ไปบอกกับทางลูกค้าว่าเราไม่ได้ launch ด้วยสินค้าอย่างเดียวนะครับ เราสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในการใช้รถ Ford เข้ามาที่ศูนย์บริการได้รับการบริการที่ดีเยี่ยม มี Service Convenience ให้เราเริ่มเห็น Mobile Service จากเดือนหนึ่งประมาณ 100 ขึ้นมาเป็นพันขึ้นมาเป็น1,500นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย adoption rate ในแต่ละกิจกรรม Service Initiative ที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องการเห็นลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการรถ Ford เนี่ยแล้วรู้สึกประทับใจ ผู้จำหน่ายของเรา เราก็ทำงานใกล้ชิดมาตลอดในปีที่ผ่านมาเนี่ยการ launch ประสบความสำเร็จทำให้ธุรกิจ Ford เนี่ยค่อนข้างมีกำไรเพราะฉะนั้นความร่วมมือของ dealer เราที่จะเดินไปกับ Ford นะครับในการที่จะปรับปรุง process ในการดูแลลูกค้าที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายการบริการเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นทำให้ผลตอบรับที่ลูกค้าใช้แล้วเนี่ยบอกต่อทำให้แบรนด์ Ford เนี่ย strong ขึ้น ต้องบอกว่า dealer Ford เนี่ยหลังจากที่เราเปิดตัว Next Gen เนี่ยยอดขายเพิ่มขึ้นระดับ 2 เท่าครึ่งนะครับการปรับตัวในเรื่องจำนวนคนในเรื่องของการลงทุนบางส่วนเนี่ยต้องมีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันถูก offset ด้วยยอดขายที่มากขึ้นกำไรที่มากขึ้น dealer Ford เองเนี่ยขวัญกำลังใจค่อนข้างดี เพราะว่าตัวเลขเมื่อ 5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย Ford ขึ้นเป็นอันดับ 4 แล้วเราก็มีความเชื่อมั่นว่าเราจะรักษาได้ตั้งแต่ เดือนมกราไป เพราะฉะนั้นในภาพของ business จำนวน outlet ที่มีอยู่กับ volume การขายเนี่ยทำให้ dealer เราเนี่ยมีกำลังใจนะครับแล้วก็ทำแล้วมันมีกำไรด้วย มันก็ทำให้ dealer เนี่ยให้ความร่วมมือ จริงๆอ่ะ Ranger พอจบสิ้นเดือนธันวา ยังเหลืออยู่ประมาณเกือบเกือบ 3,000 นะครับแล้วก็ตัว Everest ก็เกือบ 3,000 เหมือนกัน Raptor อาจจะรอนานหน่อย แต่บางรุ่นอาจจะรอ 4-5 เดือนครับสำหรับคนที่จองแล้วเรายัง protect ราคาให้ครับ จากราคาที่ปรับไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็นราคานี้ไปตลอดครับในปีนี้ทั้งปี ตลาดโดยภาพรวมเนี่ยโตขึ้น ประมาณ 12% นะครับก็คือจาก 759 ขึ้นมาถึง 850,000 นะครับปีที่ผ่านมา ฟอร์ดค่อนข้างที่จะเติบโตได้สูงถึง 34.7% นะครับเราขายไปประมาณ 43,600 เป็นแบรนด์ที่เติบโตเกือบสูงที่สุดเลย ถ้าเราไม่นับ Chinese brand ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ Pickup Segment ตลาดโตขึ้นประมาณ 14% Ranger เนี่ยเราเติบโตถึงเกือบเกือบ 24% Everest โตขึ้นประมาณ 28% ใน segment ของไอตัว Everest ขณะที่ Ford เนี่ยเติบโตขึ้น 94% ผลของตัว Next Gen ที่เราเปิดตัวไปเนี่ยต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ แต่เราก็มีการ launch ตัวโปรแกรม Customer Experience เข้าไป ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าสำหรับคนที่ใช้ Next Gen เรามีประกัน 5 ปี 150,000 Ford เป็นแบรนด์เดียวที่กล้าที่จะทำ 5 ปี 150,000 ที่ออกมาจากโรงงาน ทุกวันนี้นะครับ Next Gen Ranger เนี่ยวิ่งไปบนถนนแล้วเนี่ยเกือบเกือบ 20,000 คันละ Everest เนี่ยวิ่งไปเนี่ยผมว่าเกือบเกือบ 7,000 คันละ ผลตอบรับของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะ happy Ranger Raptor ปีที่แล้วทั้งปีเราขายไป 3,500 คัน ประสบความสำเร็จเกินคาด Mustang เนี่ยเราขายอยู่เดือนใกล้ๆ 7-10 คัน เรามองอุตสาหกรรมรถยนต์น่าจะเติบโตขึ้นเกิน 900,000 มีปัจจัยบวกหลายปัจจัยนะครับท่องเที่ยวดีขึ้นจำนวนนักท่องเที่ยวน่าจะขึ้นไปถึง 24 ล้านในปีนี้นะครับ transaction ธุรกิจที่มันดีขึ้นเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยมันจะทำให้ demand ในการซื้อรถเนี่ยค่อนข้างดีขึ้น การส่งออกซึ่ง represent ประมาณ 71% ของตัว GDP จากปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเราก็ยังมองว่าอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยต้องเติบโตยังมี pending demand อยู่บางส่วนนะครับเพราะฉะนั้น challenge ปีนี้เนี่ยในภาพรวมเนี่ย chip shortage ยัง continue ที่จะมีอยู่ในภาพรวมของทั้งโลกนะครับ demand ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นในภาพรวมเรามองว่าอุตสาหกรรมรถยนต์โต Ford เองเนี่ยก็มองในการเติบโตคือว่าเราจะทำยังไงเราจะรักษาระดับการขายของ Next Gen Ranger ให้อยู่ระดับเหมือนกับช่วงในการ launch นะครับในภาพของ Everest เนี่ยเราก็มองโอกาสนะครับที่จะขอกำลังการผลิตเพิ่ม เพื่อจะเซิร์ฟความต้องการของลูกค้าให้มากที่สุดเท่าที่เราทำได้ Product ที่เรามีอยู่นะครับเรายังเน้นที่ 2 ตัวคือ Ford Ranger กับตัว Ford Everest นะครับเรามีเพิ่มเติมครับ Mustang นะครับเดี๋ยวลองดูทีเด็ดของ Mustang ในปีนี้ว่าจะมีลูกเล่นอะไรที่จะทำให้ Ford เนี่ยมีสีสันกับแบรนด์ Ford มากขึ้นครับทั้งปีเนี่ยเราก็คิดว่าตัวเลขในการขายในช่วงของ Next Gen เนี่ยตัวเลขมันอาจจะเติบโตขึ้นอยู่ประมาณเกือบเกือบ 30% แน่นอนครับ ปีนี้เนี่ย priority หลักๆ เราต้องรักษาโมเมนตัมในการที่จะรักษายอดขาย แล้วก็เรื่องของ market share เราก็ต้องทำให้ทั้ง Ranger ทั้ง Everest เนี่ยมีความสดใหม่อยู่ตลอดเวลา Ford ก็มีแผนในการที่จะเสริมแต่งรถทั้ง 2 รุ่นนี้ให้มีความน่าสนใจขึ้น ปีนี้เราโฟกัสอยู่ที่ 2 ตัวครับ Ranger กับ Everest แต่อย่างที่บอกครับ Ford เนี่ยstudy ความเป็นไปได้นะครับ ถ้าเรามีโอกาสที่หา opportunity ในการทำการตลาดการเติบโตของ Ford ในประเทศไทยได้เนี่ยเราก็จะดูว่า timing ไหน product ไหนที่เหมาะสม Ford Motor Company เนี่ยเรามีความเป็นผู้นำในแง่ของเป็น EV ของ Pickup มีความพร้อมสำหรับในเมืองไทยเนี่ยเราก็ดูเป็นเรื่องของ Demand กับ Supply หลังจากที่รัฐบาลกระตุ้นในเรื่องของ Incentive มันก็ดูเหมือนได้รับการตอบรับที่ดีในแง่ของ EV Adoption Ford ก็ติดตามความเคลื่อนไหวของตรงนี้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วตลาดมีโอกาส ผมเชื่อว่า Ford มีความพร้อม